สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ป้าแมวพามาดูการผสมพันธุ์เกสรของไม้ไทยเรานะคะ ต้นนี้ป้าแมวจะเรียกช้อนเงินช้อนทองนะคะท่านผู้ชมก็ได้เก็บ เกสรไปแล้วนะคะ ก็มาผสมกับเป็นมิ่งมงคลไทยเรานะคะ นี่คือการอุ้มท้องเนาะแต่ว่าลูกเขาน่ะได้โตไปแล้วนะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูลูกนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มาต้นนี้อีกต้นหนึ่งค่ะป้าแมวให้ดูเนาะอันนี้ต้นนี้เป็นต้นพ่อเขาคือเป็นต้นเป็นลูกไม้สาย dark นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูลูกไม้ที่ผสมเกสรออกมาแล้วนะคะ เป็นลูกไม้ไทยทั้งหมดนะคะ นี่คือต้นแม่ รอการออกดอกและผสมพันธุ์นี่นะคะป้าแมวพาดูเนาะท่านผู้ชมนี่นะคะ ผสมแล้วเนาะ ผสมเกสรเสร็จแล้วเขาก็จะออกมาเป็นลูกไม้เมล็ดให้เรานะคะท่านผู้ชมค่ะ มาด้านนี้เลยค่ะ มาด้านนี้ป้าแมวจะอดพูดถึงไม่ได้นะคะ คือเป็นลูกไม้จอมทัพของเรานะคะ ลูกไม้จอมทัพที่ผสมกับบอนม่วงนะคะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมคะยังอยู่ที่กระถางละ70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ทุกกระถางเลยนะคะท่านผู้ชม ทุกกระถางนะคะ70 บาทนะคะ ถ้ากระถางไหนมันมี2ต้นก็อยู่ที่100 บาทเนาะป้าแมวบอกไปแล้วเนาะ100 บาทสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะสูงใหญ่แล้วนะคะท่านผู้ชมรอดแล้วเนาะท่านผู้ชมค่ะถ้าท่านใดอยากที่จะได้ ลูกไม้สายที่ป้าแมวบอกผสมไปเมื่อกี้นะคะนี่นะคะ คือในถาดเนี้ย มีประมาณ200-300 ต้นนะคะ ในถาดนี้มีประมาณ200 ถึง 300 ต้นนะป้าแมว ประมาณนี้นะคะ ถาดนี้ขายอยู่ที่ 2,300 บาทนะคะท่านผู้ชม 2,300 บาทนะคะ สามารถเอาไปต่อยอดทำกำไรได้นะคะท่านผู้ชม 2,300 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ทุกถาดนะคะ นี่ป้าแมวให้ดูเลยนะคะ สูงๆแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมแน่นบึกๆแบบนี้นะคะ นี่ ให้ดูความถาดเขานะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นี่เลยนี่นะคะ 2,300 บาททุกถาดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านใดที่สามารถเอาไปปลูกแล้วไปทำกำไรต่อยอดได้นะคะ มายกถาดได้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะท่านผู้ชม นี่นะป้าแมวพาดูเห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะเขากำลังโตแล้วกัดสีสวยเนาะ ถ้าท่านไม่อยากได้เป็นถาดก็มาซื้อกับป้าแมวได้นะคะ70 บาทนี่เขาโตแล้วนะคะท่านผู้ชม70 บาทกับ100 บาทนะคะ ป้าแมวพามาด้านนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นเพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้านไซส์สูงๆแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ วันนี้เปิดไปเลยค่ะ70 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะคะท่านผู้ชมนะ คุณยายบอกปล่อยไปเลย70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เนาะ ค่ะต้นนี้มันเป็นลูกไม้ ไก่ที่เขาผ่าหัวนะคะคือเป็นแม่เขามีนะตัวนี้เนาะเป็นไม้ผ่าหัวป้าแมวก็ขายให้70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทเนาะ ก็มีไก่ราชาวดีนะคะนี่ไก่ราชาวดีก็ยังอยู่70 บาทเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ไก่ราชาวดีนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะป้าแมวพาดูเนาะ แต่ป้าแมวจะพาไปดูเรื่อยๆนะคะไปด้านนู้นอีกนะร่อนทองค่ะร่อนทองร่อนทองยังมีนะคะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะคะร่อนทองค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมลูกไม้ที่ป้าแมวบอกที่แยกออกมาแล้วโตแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ นี่นะคะท่านผู้ชม คุณยายบอกว่าให้ไปที่ ขาย100 บาทเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ลดดีกว่าไหม80 บาทได้ไหมได้เนาะ เอา80 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะมี2กระ ในกระถางมี2ต้นนะคะท่านผู้ชม80 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่เอาไปเลย นี่นะคะท่านผู้ชม ป้าแมวให้ดูสวยๆนะคะ80 บาททุกกระถางค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ไปเลยค่ะ80 บาทเนาะ ไม่ต้องรอกันแล้วปล่อยให้ท่านผู้ชมได้สงกรานต์ปีใหม่กันสวยๆนะคะมี2ต้นนะคะ80 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะป้าแมวตัด YouTube ไม่เป็นนะคะคือปล่อยยาวไปเลย นี่นะคะ80 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ ชอบลายไหนก็บอกได้นะคะแต่ว่าป้าแมวคิดว่ามันสวยทุกต้นค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้ไปปลูกสวยทุกต้นนะคะนี่ค่ะ80 บาทค่ะ เดี๋ยวป้าแมวพาด้านนู้นอีกค่ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะท่านผู้ชมสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะ นี่เลย สวยมากค่ะท่านผู้ชม80 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ80 บาททุกกระถางเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะท่านผู้ชมรีบโทรมาหาป้าแมวนะคะส่วนด้านนู้นลูกค้าจองหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเหลือด้านนี้แล้วเดี๋ยวป้าแมวพาไปดู ด้านนู้นอีกค่ะสวยๆค่ะ มาถึงลูกไม้จอมทัพของเราสวยๆแล้วค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่จะซื้อต่อจากป้าแมวไปขายอ่ะที่ป้าแมวบอกว่ากระถางละ70 บาทนี่คือป้าแมวขายปลีกนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าท่านผู้ชมจะซื้อไปขายอ่ะ ซื้อให้ หลายๆกระถางนะคะท่านผู้ชมเยอะๆนะคะป้าแมวให้อยู่ที่50 บาทนะคะท่านผู้ชมป้าแมวให้ที่50 บาทเนาะ ที่ว่าขาย70 บาทเนี่ย ป้าแมวก็ เอาไปซื้อ หลายๆอย่างอุปกรณ์มาแพ็คให้ท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ สวยๆนะคะป้าแมวส่งให้ที่50 บาทคือราคาท่านผู้ชมรับป้าแมวไปขายนะคะถ้าราคาปลีกป้าแมวยังขายอยู่ที่70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเนี่ยสวยมากค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม เขาสูงใหญ่แล้วนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่เบบีนะ70 บาทท่านผู้ชมซื้อไปเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยทุกต้นค่ะ ลูกไม้นะคะแต่ถ้าท่านใดจะรับป้าแมวไปขายป้าแมวส่งให้ที่50 บาทแต่ต้องอย่างน้อยต้องซื้อ20 กระถางขึ้นไปนะคะท่านผู้ชมหรือไม่งั้นก็จะเหมาเป็นร้อยเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะคือ50 บาทนะคะท่านผู้ชมยกเรทได้นะคะป้าแมวสามารถส่งไปรษณีย์ให้ได้นะคะไม่ต้นไม้สวยค่ะส่งไปแล้วไม่ช้ำไม่เละนะคะคือท่านเอาไปขายเนาะนี่นะคะป้าแมวพาดูนะ ช้าๆสวยๆนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมเอาสามารถเอาไปต่อยอดได้นะคะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็ ท่านใดที่ซื้อป้าแมวอ่ะ200ต้น300ต้นถึง1,000ต้นนะคะท่านผู้ชมคือส่งไปรษณีย์แบบยกเลทได้นะคะ ค่าส่งก็ไม่แพงถือว่าคุ้มนะคะท่านผู้ชมค่ะเนี่ย50 บาทไม่แพงนะคะท่านผู้ชมคือราคาส่งนะคะท่านผู้ชมค่ะราคาส่งเนาะท่านผู้ชมที่ซื้อไปเลี้ยงป้าแมวก็แบ่งปันให้นะคะ แบบนี้ดีกว่าท่านผู้ชมค่ะป้าแมวแบ่งปันให้เนาะ เอา ต้นไหนที่มันมีกระถางไหนที่มี2กระถางป้าแมวอย่างนี้ป้าแมวลดให้อะป้าแมวที่ครั้งแรกเมื่อกี้พูดไป100ป้าแมวเอา80 บาทเดี๋ยวท่านผู้ชมว่าป้าแมวรักไม่รักลำเอียงไม่เท่ากันเอาอย่างเงี้ยป้าแมวลดให้ในกระถางที่มี2ต้นคิด80 บาท ถ้าต้นเดียวป้าแมวคิด60 บาทอ่ะอย่างนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ท่านที่สามารถซื้อไปเลี้ยงได้มี60กับ80 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะป้าแมวพูดให้ท่านผู้ชมใหม่เนาะท่านผู้ชมจะได้ จาก100ลดเหลือ80ก็โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะก็คือว่าสงสาร คนปลูกบ้างคนอะไรบ้างก็จะมาหาเราได้โตขนาดนี้เนาะนี่เลี้ยงมา ก็ประมาณ3 เดือนได้แล้วนะท่านผู้ชม3 เดือนนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ต้องท่านผู้ชมไม่ต้องมาเลี้ยงเบบีน้อยๆนะคะเนี่ยคือต้นไม้ ในนี้คือประมาณ3 เดือนนะคะท่านผู้ชมค่ะเนี่ย3 เดือนท่านผู้ชมได้จาก3 เดือนแล้วท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงสามารถต่อยอด คือสวยแล้วค่ะไปหาท่านผู้ชมเนาะ ค่ะมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะหงสุวรรณนะคะหงสุวรรณ100 บาทนะคะท่านผู้ชมแบบนี้เนาะนี่แบบนี้นะคะไซส์แบบนี้เลยนะคะ100 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ แล้วแมวพาดู นี่ก็เป็นนางไหมนะคะท่านผู้ชมนางไหมอยู่ที่100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนางไหมนะคะ แล้วก็มีไก่ตัวงามก็ยังอยู่ที่70 บาทเนาะนี่นะคะไก่ตัวงาม นี่นะคะป้าแมวพาดูคือหงสุวรรณนะคะท่านผู้ชมหงสุวรรณนะคะอยู่ไซส์100 บาทนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมบอนม่วงนะคะบอนม่วงป้าแมวฝากเลย60 บาทก็80 บาทท่านผู้ชมซื้อกับป้าแมวระบุด้วยนะคะป้าแมวคะกระถางเดียว60 บาทระบุแบบนี้นะคะบอนม่วงผสม กับลูกกับพ่อจอมทัพนะคะคือบอนม่วงนะคะ ค่ะนี่ป้าแมวเอาให้ดูต้นแบบนี้เลยซูมชัดๆเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะหงสุวรรณค่ะ150 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะคือ150 บาทเนาะแยกให้ดูเป็นกระถางไปเลยนะคะท่านผู้ชม นี่สวยๆนะคะ150 บาทค่ะท่านผู้ชมแบบนี้เลยค่ะปล่อยเลยค่ะกัดสีแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเลี้ยงมานี่ก็ ต้นนี้ก็ประมาณ ป้าแมวประมาณให้เลย4 เดือนแต่ตอนนี้เนาะนี่ท่านผู้ชม150 บาทนะคะทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ป้าแมวให้ดูได้เลยเนาะ150 บาท สวยๆค่ะ นี่ ออกมาเลยนะ นี่นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูอีกนี่ค่ะเป็นลูกไม้ไก่ท่านผู้ชมลูกไม้ไก่เขาเริ่มกัดสีสวยมากแล้วนะคะ60 บาทค่ะท่านผู้ชม60 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาโตมาจะสีเป็นแบบนี้นะคะป้าแมวให้ดูสีชัดๆนะแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแบบนี้เขาจะยิ่งแจ่มมากเป็นลูกไม้เขาจะเล่นสีไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะหงสุวรรณของเราก็อยู่ที่100 บาทเนาะอันนี้ก็เป็นที่อยู่ อันนี้อุบลแดงอุบลแดงอยู่150 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะอุบลแดงเนาะ ไก่ราชาวดีก็อยู่ที่70 บาทนะคะท่านผู้ชม นะป้าแมวให้ดู ช้าๆเนาะป้าแมวก็ ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างเพราะมันอยู่ในตู้เดียวกันอันนี้หนุมานอมพับพาไม่สวยต้นนี้ป้าแมวให้อยู่ที่100 บาทค่ะใบไม่สวยแต่ว่า เดี๋ยวเขาก็จะสลัดใบใหม่สวยมากค่ะนี่เนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมหนุมานอมพับพา100 บาทนะคะ เดี๋ยวป้าแมวท่านผู้ชมดูคลิปแล้วต้องบอกด้วยนะคะว่าคลิปบ้านคุณยายนะคะเดี๋ยวป้าแมวจะติดไว้ว่าคลิปบ้านคุณยายเนาะกันสับสนเพราะป้าแมวไปไลฟ์หลายที่เนาะสีปาดก็อยู่ที่150 บาทนะคะท่านผู้ชมสีปาดนะคะนี่ชื่อเขามีเนาะ150 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวเช้านี้ก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะย้ำนะคะต้นเดียว60 บาท2ต้น80 บาทนะคะป้าแมวสวัสดียามเช้าทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ